สวัสดีค่ะ นี่ก็เข้ารอบอาทิตย์หนึ่งอีกแล้วนะคะ ดาก็ทำกับข้าวให้แฟนอีกแล้วค่ะ ดาก็จะทำกับข้าวนะคะ ทุกคืนของ คืนวันเสาร์นะคะ หลังจากออกไปทานข้าวซื้อของ ในช่วงบ่ายของวันเสาร์แล้วนะคะ หลังจากมาถึงบ้านดานั่งพักอยู่สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นดาก็จะเริ่มทำกับข้าวค่ะ เมนูที่ดาทำเนี่ยนะคะ ในคืนวันเสาร์เนี่ยดาจะทำหลายอย่างเลย ก็คือจะทำทั้งอาหารไทยและอาหาร แบบอเมริกันที่แฟนดาอยากกินนะคะ เขาก็จะหาเมนูของเขามาเองหรือไม่เขาก็ให้ดาคิดให้ค่ะ แล้วแต่ว่าดาจะทำอะไรให้เขา แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาต้องการที่จะลดน้ำหนัก ดาก็เลยให้เขาหาเมนูของเขามาเอง วันนี้นะคะของดาเนี่ยดาก็จะทำแกงเลียงค่ะ แล้วก็แกงส้ม ภาคใต้นะคะ ส่วนของเขาก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆวัช <laughs> ไม่ใช่วัชพืช คล้ายๆกับพวกธัญพืชอะค่ะ หลายๆอย่างเอามา ผสมกันแล้วก็ เหมือนผัดเข้าด้วยกันประมาณนี้ค่ะ แต่ดาก็เพิ่มไก่ให้เขาไปด้วย เพราะว่าจะได้มีโปรตีนเยอะๆ พวกนั้นก็เป็นแค่พวกคาร์โบไฮเดรตกับวิตามิน ดาก็เลยว่าต้องน่าจะเพิ่มโปรตีนไปให้เขาด้วย แล้วก็เขาก็ เมนูที่เขาอยากกินก็เป็นอันนี้นะคะ bratwurst เหมือนอาทิตย์ที่แล้วค่ะ เขาต้องการอีกแล้ว <laughs> เพราะว่าตอนนี้คือดาทำ ไอ้กะหล่ำปลีดองไว้นะคะ เขาก็เลยอยากกินกับกะหล่ำปลีดอง เมื่อกี้เห็นไหมคะ ดาแอบถ่ายค่ะ ดาให้เขานั่งเด็ดใบโหระพากับใบแมงลักค่ะ เพราะว่าดาจะเอามาทำแกงเลียง แล้วก็อีกเมนูนึงนะคะ ดาก็จะทำแฮมเบอร์เกอร์ให้เขาค่ะ แฮมเบอร์เกอร์นี่ดาก็จะให้เขากินกับแตงกวาดองค่ะ ที่ดาทำไว้ แล้วก็กับ ข้าวโพดอบเนยนะคะ หลังจากที่ดาทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวเนี่ย แฟนดาเขาก็เข้ามาช่วยแพ็คใส่กล่องค่ะ ช่วยหั่นลงกล่อง แล้วก็ตักของที่ดาทำเสร็จแล้วค่ะ แพ็คลงกล่อง อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ ที่ดาเอามาเนี่ย ดายังอยากกินเลย ดาก็ชิมไปแล้วดาก็บอกแฟนว่าอร่อย จริงๆมันจะกินเค็มๆ เปรี้ยวๆ นิดๆอะค่ะ แล้วก็มีความกรอบ แล้วก็มีกลิ่นของกะหล่ำปลี ถ้าบางคนไม่ชอบกลิ่นกะหล่ำปลีก็อาจจะไม่ชอบนะคะ แต่ดารู้สึกว่ามันแก้เลี่ยนได้ดี ถ้าเรากินกับพวกเนื้อพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากเอาอาหารใส่กล่องแล้วนะคะ แฟนดาเนี่ยเขาก็จะเอากล่องอะค่ะ ใส่ลงไปในถุงพลาสติกเลยนะคะ ประมาณ 5 ชั้นค่ะ หลังจากนั้นเขาก็มัดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ แล้วก็ตอนเช้านะคะ เขาบอกว่าง่าย เขาก็จะได้หยิบแล้วก็เอาไปทำงานได้เลยค่ะ อันนี้ก็เช้าแล้วค่ะ ดาก็เอาของที่แช่ตู้เย็นไว้นะคะ เอามาวางไว้ใกล้ๆประตู รวมทั้งผลไม้ด้วย เพราะว่ากลัวว่าจะลืม หลังจากทานข้าวเที่ยงกันแล้วนะคะ แฟนดาก็เริ่มสตาร์ทออกไปทำงานแล้วค่ะ ดาก็ช่วยหิ้วของไปส่งนะคะ ข้างหลังบ้านนะคะก็จะเป็นโรงรถค่ะ เรามีทางเข้าออกได้2ทางนะคะ ก็คือหลังบ้านก็จะมีถนนค่ะ หน้าบ้านก็จะมีถนนด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของดา ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ